ถ่ายเป็นคลิปให้นะคะ ให้เลือก4กระถางด้านบนก่อน ด้านบนนะคะ ไม้แหย่แย้4กระถางนะ กระถาง1กับกระถาง2เนี่ยพุ่มสวยเนี่ยค่ะ พุ่มสวยใบสวย นี่กระถางแรก กระถางแรกพุ่มสวยใบสวย หน่อยังไม่ขึ้น แต่อาจจะยังไม่มีหน่อ แต่ว่าอาจจะมีหน่ออยู่ใต้ดินนะ แต่หน่อข้างนอกไม่เห็นนะคะ เนี่ยกระถาง2พุ่มสวย กระถาง2นะคะ กระถาง3นี่ จะมีดอก มี2ช่อเลย พุ่มอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แล้วก็หน่อเนี้ย หน่อตรงกลางเนี้ย เนี่ย เผอิญ ตอนนั้นมันเป็นกิ่ง แล้วก็นี้มันหัก เนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีหน่อขึ้นมาเล็กๆตรงนี้ นะคะ หน่อใหม่ขึ้นมา คราวนี้พุ่ม4 พุ่ม4นี้ กระถาง4อ่ะ กระถาง4 กระถาง4พุ่มอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เราก็ว่าพุ่มไม่สวยนะ คือพุ่มเขากระจายไปนิดนึง พุ่มไม่สูงด้วยนะคะ แต่ นี่เขามีหน่อใหญ่ เนี่ยค่ะ หน่อใหญ่อวบๆ นี่เป็นพญาไม้แหย่แย้ได้เลยนะเนี่ย กิ่งนี้ลุ้นแบบเขาให้เขาสูงชะลูดเลย เนี่ยค่ะ มีอันนึง แล้วก็ อีกหนึ่งอันตรงนี้กำลังขึ้นมา นี่ถ้าไม่รับกระถางนี้นะ กะว่าเดี๋ยวจะอบ วิธีอบง่ายๆเลย สมมติได้ไปแล้วนะ สมมติรับ <laughs> หรือไม่รับ <laughs> นะคะ อันเนี้ยอบ สักหน่อยนึงนะ เขาจะงามมากเลย สำหรับ กระถาง4นะคะ ก็ส่งมาให้เลือก4กระถางเนาะ จับแยกออกมา แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ